อืม ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็ ก็กินกินข้าวต่อนะครับนะฮะข้าวก็มี ข้าวต้มนะครับ ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูนะครับ ก็อันแรกก็ มีกลิ่นครับมีกลิ่นแล้วก็ มีรสชาตินะ <laughs> เออนะครับ ก็เขาบอก ยังงงอยู่นะครับเมื่อวานนี้ตรวจตรวจตรวจชุดใหญ่ไปแล้ว พอตรวจชุดใหญ่ไปเจาะเลือดเอ็กซเรย์ปอดนะครับ หมอก็บอกว่าประมาณสามทุ่มของเมื่อวานนี้จะแจ้งผลนะครับ ก็เงียบนะครับเมื่อเช้าสองโมงครึ่งหมอเข้ามาตรวจก็ปกติอีกเราก็ถามว่าผล ผลเจาะเลือดเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างออกมายัง หมอบอกประมาณสามโมงเช้าอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เงียบอยู่อีกนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก สิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วก็ยังเงียบอยู่นะครับ เราก็รอผลผมรอผลรอบสองอยู่นะว่าผมติดหรือไม่ติดนะครับผมตอนนี้จากสามทุ่มมาสามโมงเช้าตอนนี้ สิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วก็ยังเงียบอยู่นะครับ อ้าวรอ รอครับนะครับกินข้าวรอ มีข้าวกินครับไม่เป็นไร มีกลิ่นมีกลิ่นด้วย มีรสชาติด้วยนะครับก็แจ้งว่า ให้เข้าข้างตัวเองครับเราไม่ได้เป็นโควิดแน่นอน <laughs> นี่ครับ แต่ก็แต่รออยู่นะรอรอรอผลตรวจอยู่นะนะเดี๋ยว ผลมายังไงจะตามนะจะแจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่า เพราะว่าจากสามทุ่ม นะครับ ของเมื่อคืนนี้นะจะแจ้งสามทุ่มหาย ชีวิตลำเค็ญจำเป็นต้องมีวิชา ทุ่มเทกายา รบศึกพม่าสุดใจ มันเกิดความแค้นที่อาจฝังนั้นนอลูกผู้ชายพ่อแม่พี่สาวเราตายด้วยปลายคมดาบศัตรู หนูไม่เป็นไรหนูอยากกลับบ้าน <laughs> บอกไปนั่งครับพี่น้องอยากกลับบ้าน <laughs>